สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กิจกรรมการออกกำลังกาย เด็กๆพร้อมออกกำลังกายกันหรือยังคะ วันนี้ไม่ยากค่ะ ที่บ้านของเด็กๆมีลูกบอลใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้อุปกรณ์ของเราก็คือลูกบอลนั่นเอง นี่ วันนี้อุปกรณ์ของเราก็คือลูกบอลบ้านของเด็กๆ บ้านของทุกคนมีอยู่แล้ว เพราะว่าใช้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูน้ำจะไม่ได้ใช้มาเตะนะคะ เราจะมาโยนรับลูกบอล โดยจะมีคุณครูสาธิตค่ะ คุณครูเบสและก็คุณครูแจ๊คค่ะ พร้อมที่จะชมคลิปแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ ลูกบอลที่บ้านเรามีแล้ว ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว ลองส่งคลิปนี้มาให้คุณครูได้ชมในไลน์ กลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย